ซึ่งหอคอยนี้เป็นหอคอยที่จะไม่มีทางโดนอุจะไม่โอ้โหกันแล้วบอกจะไม่มีทางโดนอุกกาบาต สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับมาอยู่กันใน Roblox นะครับผมใน map ภัยพิบัตินะครับก็คือแบบว่าจะเป็น map แบบเห็นข้างล่างไหมนั่นแหละคือ map ที่เราจะอยู่นะครับแล้วแบบว่าจะมีแบบภัยพิบัติมานะครับอย่างเช่นนะครับสึนามินะครับพายุไม่ก็ทอร์นาโดหรือไม่ก็น้ำท่วมอย่างนู้นอย่างนี้นะครับผมมาดูกันเลยกันว่าเราจะเอาชีวิตรอดยังไงนะครับขอบคุณที่แนะนำกันมานะครับมีคนแนะนำกันมานะครับผมโอเค มาดู map นี้เลยว่าอะไรจะมานะครับ ก่อนอื่นเราขอขึ้นไปบนหอย <laughs> ขอขึ้นไปบนหอนหอยหอคอยเออโอ้โหหอยคอย มาครับขึ้นไปเลยดูซิอะไรจะมาถ้าแบบว่าสึนามิมานี่หอคอยจะถล่มไหมเนี่ยเฮ้ยอย่าแย่งกันขึ้นสิเดี๋ยวหัวขาดหรอก ไปครับเดี๋ยวมันมันมีแบบวิ่งนั่นนั่นไงนั่นไง <laughs> วิ่งชนกันตายนะครับมันมีวิ่งชนกันตายด้วยนะครับผม โอ้โหซึ่งผมก็เคยโดนมาแล้วนะฮะดู skin ซะก่อนตัวแดงแป๊ดเลยโอ้โหนี่คนหรือว่าอะไรวะเนี่ย ยืนแบบพระเอกครับดูซิอะไรมา ไอ้นี่อุกกาบาต นะครับโอ้โห อุกกาบาตมาครับแบบว่าผมยืนเป็นพระเอกโดยที่แบบไม่ต้องทำอะไรเลยครับมีชายคนหนึ่งเขากำลังยืนอยู่บนหอคอยซึ่งกำลังมีภัยพิบัติอุกกาบาตตกลงมา แต่เขาคิดอยู่แล้วว่าเขาไม่มีทางที่จะโดนอุกกาบาตนี้แน่นอน เขาก็เลยยืนดูความน่าสงสารเวทนาของคนที่กำลังจะเอาชีวิตรอดจากอุกกาบาตนั้น พยาโอ้โหบ้านระเบิด เฮ้ยมีคนอยู่ใน <laughs> มีคนอยู่ในบ้านด้วย ดูดิดิเขากำลังมือยืนมองดั่งเทพเจ้า กำลังมองสิ่งที่โดนทำลาย ที่เขาไม่ได้สร้างมา นั่นเอง เอาจะว่าไปแล้วโอ้นึกว่าพื้นพื้นโดนอุกกาบาต ซึ่งหอคอยนี้เป็นหอคอยที่จะไม่มีทางโดนอุ จะไม่โอ้โหกันแล้วบอกจะไม่มีทางโดนอุกกาบาต <laughs> โอ้โหเต็มเต็มเลยหลังคาที่หายไปเลยครับ โอ้โห จะไม่มีทางโดนอุกกาบาตซะที่ไหนล่ะโดนไปแล้วลูกหนึ่ง นะครับโอ้โหแต่ว่ายังไม่ค่อยแบบว่า รุนแรงเท่าไหร่ไม่ทำให้หอคอยนี้ล้มได้นะครับซึ่งหอคอยนี้ผมเป็นคนสร้างขึ้นมาเองนะครับ อ่ากูสร้างตอนไหนวะ <laughs> มาเลยครับ โอ้โห อ่านี่ครับรายชื่อผู้มีชีวิตรอดนะครับผมเหลือเยอะอยู่เหมือนกันนี่ SunFes Overload นะครับ เหลือเยอะมากนะครับผมใครที่อยากให้ผมรับเพื่อนนะครับก็พิมพ์ชื่อคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามรับทุกคนนะครับผมพิมพ์ชื่อไปเลยนะครับถ้าผมไม่ได้รับใครก็พิมพ์มาบ่อยๆนะ แต่ละคลิปก็คลิปนี้นะครับถ้าใครอยากให้เล่นแบบว่า Roblox ต่อนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ถึง หนึ่งพัน ไลค์นะครับขอพันไลค์พอนะครับผมเดี๋ยวผมจะเล่นต่อนะครับผมโอ้ย map นี้เป็น map Trailer Park นะครับใครมี map อะไรที่น่าสนใจก็แนะนำมาได้นะครับหรือจะให้ผมเล่น map เดิมก็ได้อย่างเช่น map ที่แบบว่า Murder map เออโจรผู้ร้ายหรือว่าจะ map นี้หรือว่าจะ map แบบว่า อ่าไอเนี้ย map อะไรวะ ไอเนี่ย Jailbreak เออที่เล่นไป part ที่แล้วครับที่เป็น map หนีหนีตำรวจอะเราจะขึ้นไปด้านบนเลยครับมาครับอุ้ยรู้สึกว่าด้านบนนี่เป็นเสาสัญญาณอะไรก็ไม่รู้นะครับเหมือนแทงน้ำเลยเนี่ย ดูซิว่าพายุอะไรจะมา เอ้ยภัยพิบัติอะไรจะมาไม่ใช่พายุอะไรจะมา เขากำลังยืนดูความเวทนาที่คน โอ้ earthquake โอ้แผ่นดินไหวแต่กูขึ้นที่สูงเนี่ยโหตายแน่นอน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยืนก่อนยืนก่อนยืนก่อนแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวเฮ้ยอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าต่ออย่าต่อฮะอย่าต่อทำไมเหรอก็มีพึ่งแล้วก็ต้องมีต่อสิครับโอ้โหโว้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 กูเริ่มลอยแล้วกูเริ่มลอย เฮ้ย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 เสานี้มันแข็งแรงอยู่เสานี้แข็งแรงอยู่ นะครับเฮ้ยเฮ้ยกูว่าไม่แข็งแรงมันไหลลงน้ำมันไหลลงน้ำมันกูจะลงไงวะเนี่ยเฮ้ยทางลงทางลง ว้าวโว้โว้ว้าวว้าว โอ้ what the fuck ตายแบบมีความสุข โอ้โหปลิวเป็นกิโลเลยโอ้โหนี่ครับเราเป็นพระเจ้าเลยครับ อ้าว <laughs> ลงมาแบบเหมือนตกสวรรค์นะฮะ โอ้โหเราขึ้นมาบนสวรรค์เลยครับ เพื่อนเราก็มาดูความเอาชีวิตรอดของเพื่อนเรานะครับผมโอ้โหเอาชีวิตไม่รอดเลยอ่ะคือไม่คิดว่าแผ่นดินไหวจะมาโอ้โหดูดิแม่งเอาโอ้โหแม่งดูคนครับ คนต่างเอาชีวิตรอดนะครับผมเยอะแยะเลยนะครับน่าจะรอดเยอะอยู่อันนี้ โห ดูดิแล้วแบบว่าแผ่นดินไหวมายืนที่สูงพอดีนะครับตายห่าสิงานนี้ ไม่ตายจากแผ่นดินไหวก็ตายจากที่สูงนะฮะผมซึ่งผมตกไปจากที่สูงเนี่ยผมแล้วก็โดนแบบปลิวไปกระเด็นเป็นร้อยกิโลนะฮะมันเหมือนมันลากลงไปในน้ำเลยครับ ลากแบบว่าเศษที่แบบว่าพัง เฮ้ยน่าจะผ่านแล้ว เฮ้ยนั่นไงผู้ชีวิตรอด เราก็เป็นเทพเจ้ามองเขาอยู่ตรงนี้นะฮะ <laughs> เราเป็นเทวดาแล้วเราขึ้นสวรรค์แล้วอันนี้ด่านแบบว่าน่าจะเป็นแบบลานจอดรถนะครับ อ๋อที่มันเอาไว้จอดรถมันจะอะไรจะมาวะเนี่ย โอ้โหถ้าแบบว่าสึนามิมานี่ผมว่าพังทั้งตึกนะครับ อันนี้เหมือนออฟฟิศไม่ใช่ลานจอดรถแล้ววะเฮ้ยหรือว่าลานจอดรถวะ อาจจะเป็นลานจอดรถก็ได้ครับ เฮ้ยอะไรมา ได้ยินเสียงไหมทุกคน ได้ยินไหมเบาๆอ่ะ ไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่านะครับ โอเคมาดูเลยครับว่าอะไรจะมานะครับ อ่าไปดิขึ้นไปก่อน โอ้สูงอยู่เหมือนกันนะครับ สูงจะเท่าหอคอยไอเทวดาของเราเลยนะครับแต่ว่ายังไม่สูงเท่าเท่าไหร่อันนั้นสูงกว่าสูงมากเลยนะครับ อะไรจะมาวะต้องเตรียมตัวเตรียมใจทุกคน ทุกคนว่าทุกคน Thunderstorm ฟ้าผ่าครับโอ้โหอย่างนี้ก็สบายครับอยู่ในนี้ไม่มีทางโดน ไม่มี <laughs> ไม่มีทางโดน กูไม่โดนแต่หลังคามันโดนครับ <laughs> ไปก่อนละ อยู่ที่ต่ำไว้ก่อนครับไม่งั้นเราจะเป็นสายล่อฟ้าให้ฟ้าผ่านะครับผม อ่า อยู่ที่ต่ำไว้ก่อน หลังคามีหลายชั้นนะถ้ามันพังแบบว่าถ้ามันพังมาชั้นบนมันก็ยังไม่ถึงชั้นล่าง โอ้เพื่อนตายแล้วว่ะสู่สุคตินะแจ๊ะ โอ้โห ดูดูดูหลังคาตกลงมาโอ้โหเกือบครับ อีกไม่กี่เซนเองเมื่อกี้ โอ้โหมันหล่นลงมาตอนที่เราแบบว่าเดินหนีพอดีนะครับ ต้องระวังครับต้องระวังระวังนะเพื่อน เราจะมีชีวิตรอดกลับไปหาลูกเมีย อ่ะ เดี๋ยวเร็ว ต่างคนก็ต่างหนีเอาชีวิตรอดครับ หลบหลบหลบ หลบตรงนี้แหละตรงนี้ปลอดภัยตรงมุมครับ วิธีหลบสายฟ้าคือหลบตรงมุมไอ้พวกนั้นไปยืนกลางแจ้งโดนหมดครับน่าโดนแล้วไหมโดนแล้วไหมโอ้โหแต่ไม่โดนไอ้นี่ครับไม่โดนสิ่งของ โอ้โหใครเขาไปยืนล่อฟ้ากันเหรอครับเขาอยู่ในอาคารในอาคารไม่โดน <laughs> ในอาคารไม่ไม่โดนเนี่ยโอ้โหดูซ่าเนี่ยเต็มเลยเนี่ย ไม่โดนบอกแล้วไม่โดน อ่าแต่ว่าปลอดภัยอยู่ครับมีหลังคาคุมเนี่ยโอ้โหมายืนเป็นสายล่อฟ้าอย่างงี้มันก็โดนฟ้าผ่าอ้อเพื่อนเกือบแล้วไงเพื่อนโอ้โหผมมายืน เย่หลอดชีวิตเหรอเว้ยหลอดชีวิตเหรอเว้ย โว้โว้โว้ ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก Thunderstorm Thunderstorm ทำอะไรข้าไม่ได้ดอกดูดิตึกทำลายนิดเดียวเองครับ โอ้กระจอกถ้าสึนามิมาไม่ค่อยว่าไปอย่างนะฮะโอ้อันนี้เป็นด่านมันโรงงานนะครับ โรงงานเฮ้ยโรงงานนี่อะไรจะมาหรือเปล่าอุ้ยเราขึ้นไปบนไอ้นี่ดีกว่าครับที่สูงที่สูงชอบชอบ ถึงแม่งจะอันตรายก็เถอะนะแต่อยากมองบรรยากาศที่มีอะไรแบบว่าตายตายจากด้านบนนะครับโอ้ต่างคนก็ต่างพยายามขึ้นนะครับผม ไปโว้โว้เกือบตกเกือบตก ชายผู้นี้เขามีนามชื่อว่า SunFes เขาจะขึ้นไปบน ยอดของอ่า อะไรวะยอดของอะไรวะยอดของอันนี้ ยอดของเสาเออยอดของเสาก็แล้วกันนะเขาจะขึ้นไป ดั่งเทพเจ้าเขาจะมองไปที่ด้านล่างเพื่อดูคนที่พยายามจะเอาชีวิตรอด อันนี้เหมือนปล่องควันใช่ไหมปล่องควันโรงงานใช่ด้วยครับ เขาพยายามยืนดูผู้คนที่ต่างสึนามิอ้าวสึนามิเฮ้ยพระเจ้าจอร์จกูกูกูขึ้นมาทำไมเนี่ย โอ้โหกูขอลงได้ไหมกูเปลี่ยนใจกูลงก่อนสึนามิมาครับสึนามิสึนามิสึนามิครับผมขอขอกูลงก่อน ขอลงก่อนขอลงก่อนนะ เอ้ยหรือว่าที่สูงตรงนี้มันอาจจะได้เอ้ยผมว่าอาจจะไม่ได้ก็ได้เอ้ยยืนตรงนี้แหละตรงนี้แหละตรงนี้อาจจะได้อยู่ เพราะว่าถ้าสูงไปไม่ดีนะครับ โว้วเกือบตกเกือบตก อ่า เฮ้ยกูตกกูตายปะเนี่ย มาแล้วสึนามิสึนามิเพื่อนเพื่อนนายว่าเสานี้จะล้มไหมเพื่อนฉันว่าไม่ล้มหรอกฉันทำแบบว่าเออแข็งแรงมากนะฮะดูจาก โอ้โหสิ่งวัสดุไปหมดเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีแหลกนิดนึงมีแหลกนิดนึง ว้าว ว้าว เฮ้ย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 ได้อยู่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 ครับได้อยู่โอ้โหเพื่อนเราตัวแตกแล้วครับผม เฮ้ยได้อยู่ เฮ้ย เฮ้ยมันรอดเว้ย เฮ้ยข้าคือผู้รอดชีวิต ข้าคือผู้รอดชีวิตเย้โอ้โหล้มพอดีเลยอะเสา โอ้ตัวแตกกันหมดเลยอะตกจากที่สูงนะครับเสาล้มนะครับ เย้ เย้ ว้าวสุดยอดไปเลยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ชนะชนะ สุดยอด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 เย้เรารอดแล้วได้เราได้กลับไปหาลูกเมียแล้ว ว้าว เรียบร้อยครับโอ้โหชื่อผู้ชนะนี่มี SunFes นี่เป็นถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับที่ได้มีชื่อจารึกไว้ในคัมภีร์นะฮะ โอ้โหไปดูเลยครับว่าต่อไปมันจะเป็นภัยพิบัติอะไรนะครับ เฮ้ยสึนามิไปแล้วเห็นไหม ลาก่อนสึนามิไว้เจอกันใหม่นะ สึนามิที่เป็นขนม นั่นมันฮานามิ อ่า <laughs> ชื่อก็บอกอยู่ว่าหาเออก็ต้องหา เฮ้ยนี่เป็นโรงเรียนหรือเปล่า อ่าโรงเรียนจริงด้วยครับ มาเลย โรงเรียนจ๋าโอ้ได้กลับมาโรงเรียนแล้วหลังจากที่ไม่ได้มาโรงเรียนตั้งนานคุณครูครับผมอยากจะเรียนหนังสือครับนักเรียนที่เข้ามาในที่นี้ต่างคนก็ต่างไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นเขาต่างคนก็ต่างแบบว่ามุ่งไปเรียนหนังสือที่อาจารย์จะสอน สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้ครูจะมาสอนวิชาอ่าเขาเรียกว่า ทำยังไงไม่ให้เรียนคณิตศาสตร์นะครับผมอ่าซึ่งครูเป็นคนที่เกลียดคณิตศาสตร์มากนะฮะอันนี้อันนี้พูดจากชีวิตจริง <laughs> ครูเป็นคนที่เกลียดคณิตศาสตร์มากนะครับผมวิธีการไม่ต้องเรียนก็คือมีวิธีหลายหลายอย่างนะครับนี่โดดออกจากหน้าต่างเนี่ยครับเวลาครูสอนเนี่ยกำลังเขียนกระดานอยู่ก็จบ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 ก็ทุกคนเนี่ยก็โดดออกจากหน้าต่างเลยฮะไม่ก็หนีเรียนนะครับผมแต่ละคือวิธีที่ไม่ต้องเรียนคณิตศาสตร์อ่ายังไงก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากการสอนครั้งนี้นะครับโอเคนักเรียนคนนี้เออ เฮ้ย นัก <laughs> เรียนนี่แบบว่าเดินแบบเพ่นพ่านนะฮะตกลงกูเป็นครูไหมเนี่ย อะไรวะ ไอ้นี่เหรอ อะไรวะไอ้ภูเขาไฟระเบิด นะภูเขาไฟระเบิดจริงด้วยครับจริงๆยืนบนตึกเนี่ยมันไม่โดนเลยหรอก เอาไหมผมผมรับประกันเลย ผมเอาหัวเป็นประกันว่ามันไม่โดนแน่นอน นะครับถึงโดนตึกแต่ผมก็ไม่ตายผมมายืนดูนี่นะ อ่ะยืนดูเลยอ่ะ ยืนดูดั่งเทพเจ้า มาสิครับโอ้มีคนขึ้นไปบนภูเขาเต็มเลยครับเดี๋ยวมันก็ตายครับดูดิ ขึ้นไปฮะนั่นไงตายแล้วดึงโอ้โหโอ้โหสอง แหลกแหลกเป็นจุดอ้าไม่โดนบ้ามึงสิโอ้โห ผมไม่ได้พูดนะครับว่าหัวเป็นประกันนะฮะ โอ้โห what the fuck what the fuck แหลกสลาย no no ดูครับเราเป็นหนังเทพเจ้าที่กำลังมองผู้คนที่กำลังเอาเอ้ย <laughs> อะไรผ่านหน้าต่างไปวะ <laughs> นกหรือเปล่าไม่น่าใช่นก นะว่าเอาอีกคนแล้วเอา ดูครับโหดูแบบแบบภูเขาไฟมันนี่แบบว่าหืมรุนแรงมากครับนี่ครับนี่คือแบบว่ารายชื่อจารึกในคัมภีร์ซึ่งไม่มีชื่อผม <laughs> no ไม่มีชื่อผมซึ่งผมก็ยืน <laughs> หน้าตานี่แปลกประหลาดกับเพื่อนเนี่ยสีผิวนี่ตากแดดบ่อยจนแดงเลยนะฮะไม่ใช่ดำนั้นแม่งจากตากจนแดงนะฮะ โอ้โรงเรียนก็สภาพไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะครับ เอ้า map เดิมเหรอ โอ้ map เดิมครับเราได้ไปโรงเรียนกันอีกแล้วนะครับยิ่งขี้เกียจไปโรงเรียนอยู่ อ่าซึ่งมีเด็กชายคนหนึ่งกำลังแบบว่ามาตัดต้นไม้เล็มหญ้า เล็มเล็มเขาไม่เขาไม่ไม่รู้เลยว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในภายภาคหน้าเอ้ยก้อนเมฆดำมาเลยครับอะไรครับเนี่ยฝนหรือเปล่า ฝนหรือเปล่า ดูก่อนอะไรมาครับ ทุกคนต่างเล่นในลานกว้างเพราะคุณครูบอกว่าจะเล่นอะไรก็ได้เย่ได้เล่นในลานกว้างแล้ว โอ้ยอ้วนมาโดดกับผมทำไมนะเย่ ต่างคนก็ต่างสนุกโดยที่ไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นไอคนนั้นก็นอนว้าวแม่งน้ำท่วมนี่เองโอ้โหกูก็นึกว่าอะไรก็จมน้ำจมน้ำกูว่ายน้ำไม่เป็น no ฉันต้องมาตายเพราะน้ำเหรอเนี่ย บันไดบันไดไม่บันไดไม่มีให้ขึ้นแล้ว ลาก่อนเพื่อนหวังว่าเราจะได้เจอกันบนสวรรค์น้ำท่วม โอ้ ลาก่อนเออเออโอ้โหตายเยอะนะครับ โหไม่มีใครรู้เลยว่าแม่งจะเป็นแบบว่า มีผมไม่รู้คนเดียวนะ <laughs> โอ้โหแบบว่าต้องขึ้นไปบนที่สูงนะครับน้ำท่วมโอ้รายชื่อผู้รอดชีวิตนั้นก็มีเยอะอยู่ ซึ่งไม่มีผมเหมือนเดิมนะครับโอ้จริงๆต้องยืนบนหลังคาเนี่ยถึงจะรอดมาแบบนี้แล้วครับคล้ายๆกับค่ายทหารเลยนะฮะซึ่งมีหอคอยที่โคตรสูงสูงนะครับเราจะขึ้นไปบนนั้นนะครับ ไปเลยเพื่อน เราจะขึ้นไปบนหอคอยที่สูงมากเหมือนเป็นแบบว่าเสาสัญญาณหรือเสาส่งสัญญาณอะไรสักอย่างนี่แหละนะสูงขนาดนี้ครับ น่าจะสูงเท่าหอคอยของเราเลยนะครับผม อ่าขึ้นไปขึ้นไปโอ้แม่งสูงมาก สูงในฉบับที่ว่ากูน่าจะไม่ได้ตายเพราะภัยพิบัตินะฮะน่าน่าจะตายเพราะตกนะครับ <laughs> อุ้ย เฮ้ยอ้วนโอ้โหอ้วนนี่มีแรง โอ้ยมันเดินไง เออโอเคโอเคโอ้เสียวเหมือนกันเสียวตกเสียวตก วีออเดอร์แชร์โอ้ยไฟไหม้ครับไฟไหม้แต่เรายืนอยู่บนนี้ไม่แน่ใจนี่แหละครับภัยพิบัติคือไฟไหม้นั่นเองนะครับผม ไอ้อ้วนอย่าขึ้นตามอย่าตก โอ้ดูดิสูงโอ้โหสูงสูงเลยหอคอยครับ คือสูงมากนะฮะ We are the champ โอ้โหดูไฟไหม้ไฟไหม้ทุกคนขอร้องอย่าอย่ามาอย่ามาไหม้เสา <laughs> ถ้าไหม้เสาทีนี้กูตก ตกเสร็จนี่กูตายนะฮะ โอ้นี่เฮลิคอปเตอร์ต่างคนก็ต่างมาว่าอย่างกับกระทะทองแดงนะครับ อ้าว โอ้โหนึกว่าจะตกซะแล้วในคอเบส โอ้โอ้ยมีคนขับรถถัง <laughs> มีคนขับรถถังด้วยครับ โอ้ดูดิโดนไฟไหม้แบบดำเลยอะดำเกรียมเลยเอ้ยเดี๋ยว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 นะทำไมรู้สึกว่าไฟมันมันลามมาที่เสาเลยครับ เอ้ยอย่านะเพื่อนกูยิ่งยืนอยู่บนยอดสูงสุดอีกนะ ตกไปนี่ ตายแน่นอนนะครับไม่เหลือซากแหลกแน่นอนนะครับ โอ้โห ขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาเอ้ยแต่อย่าดันกูอย่าดันกูอย่าดันกูอย่าดันโอ้โหโอ้โหตกไปแล้วครับโอ้โหนี่ไงครับ เฮ้ยเฮ้ยมันไม่ได้ดันนี่หว่าพื้นมัน <laughs> พื้นมันสั่น เฮ้ยอย่าอย่ากูก็แลกเลยแกยัง นึกว่าเพื่อนดัน มันไม่ได้ดันเสามันดัน <laughs> ไปหมดเลยครับเอ็นเลยไอ้พวกที่ยืนอยู่ตรงนี้รอดครับ มันไม่จริงๆมันไม่น่าขึ้นที่สูงหรอกนะเพราะว่าเสาเนี่ยมันก็โอ้โหถ้าโดนไหม้ทีแล้วมันล้มทีก็ตายห่านะฮะไม่มีโอกาสไอ้อ้วนเป็นไงหลังจากที่เราได้ตกเสาพร้อมกัน <laughs> ข้านึกว่านายดันซะแล้วแต่จริงนายเป็นคนดีมากนายไม่ได้ดันข้าเลยสักนิดเออนายพยายามจะปกป้องข้ามากกว่า เออว่าไงซูซี่ <laughs> ซูซี่แหละวะ เธอนี่แบบว่าตกไปฉันเห็นเธอตกด้วยนะใช่ไหม เออ อ้าวด่านเดิมนะครับโอ้โหได้เล่นด่านหอคอยอีกแล้ว ถ้าปีนไปบนหอคอยนี่จะเป็นไรไหม ฮะทุกคนโอ้ฟ้ามืดมาแล้วครับ เอ้ยขึ้นเฮลิคอปเตอร์ได้ไหม ขึ้นด้วย อ่าโอเคขึ้นเฮลิคอปเตอร์ครับ เฮ้ยดูซิอะไรจะมา อ่า นั่งเฮลิคอปเตอร์อย่างสบายใจ มึงอย่ามาเหยียบกันตายตรงเฮลิคอปเตอร์ด้วย เฮ้ยอะไรอะ คึมคึม คึมคึมครับ โอ้โหนี่พายุทราย พายุทรายนะครับผมเฮ้ยแอบนี้นี่แหละปลอดภัย หรือเปล่าวะน่าจะปลอดภัยน่าจะปลอดภัย แต่อย่าแม่งทำเฮลิคอปเตอร์ทำอย่าทำเฮลิคอปเตอร์พังก็พอ โอ้ดูแรงขนาดเนี่ย sandstorm นะครับ โอ้โอ้ว้าวโอ้พังแล้ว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  พังแล้วมันจะพัดสิ่งของมาชนเราได้นะครับเราต้องพยายามแอบนะครับผม โอ้พายุทรายจริงๆสภาพนี้มันไม่น่ามีพายุทรายไม่ใช่เหรอวะมันไม่ใช่ทะเลทรายหรือว่าอะไรเออมันก็เป็นเกมเลยนะก็ต้องเข้าใจ มันจะอาจจะพังกำแพงโอ้ยโอ้ยเห็นไหมเห็นของปิวป่ะครับ มันอาจจะพังกำแพงมาโดนเราก็ได้ครับโอ้โอ้สภาพนี้ไม่เหลือซากนะฮะ โอ้ เฮ้ยเพื่อนเราต้องเอาชีวิตรอดโอ้โหแหลกมากแหลกมากเราต้องเอาชีวิตรอดไปหาไปหาไปหาลูกเมียให้ได้ โอ้โหมันพัดแรงมากครับ โอ้โหดูเสาสับจักยาวๆเหลือแค่นี้นะฮะโอ้โหสั้นเลยสั้นมากนะฮะ โอ้โหแล้วเพื่อนคนนั้นมันก็ยืนกันแบบว่า แบบยืนอยู่ข้างนอกนะครับเราก็ต้องไปยืนเป็นเพื่อนโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวกำแพงอย่าตกใส่กูนะกำแพงขอร้องแหละ ข้าอยากกลับไปหาลูกเมียข้าอยู่ที่บ้าน เออไอแฝด <laughs> ฝาแฝดฝาแฝดนี่ยืนด้วยกันเลยนะครับ โอ้โหไออ้วนนี่รู้สึกเห็นหน้าบ่อยเหลือเกินใน อาร์ พี จี ที เอช นะครับ เห็นหน้าบ่อยมากนะฮะ โอ้ดูเสาดิ เสานี่แบบว่าเว้ยถ้าเราไปเกาะบนเนี่ยได้ไหมวะเกาะค้างไว้อะเออเนี่ยถ้าเกาะค้างไว้นี่น่าจะสนุกนะฮะ พายุทรายเมื่อไหร่จะไปสักทีข้าอยากกลับบ้านแล้ว เทพเจ้าข้ายังไม่อยากไปที่นู่นหรอกนะข้าขอมีชีวิตรอดก่อนเออ อ่าน่าจะรอดนะครับ สบายสบายอ่า นี่นี่คือรายชื่อผู้ที่แบบว่ามีชีวิตรอดนะครับจารึกไว้เรียบร้อยนี่ SunFes อันดับหนึ่งด้วยฮะโอ้โหไม่ใช่อะไรหรอกมันก็ไม่ได้จัดอันดับนะครับ <laughs> ไปครับ เดินขึ้นดูซิว่า มีอะไรบ้างโอ้โหดูเสาดิเสาเอ็นเลยครับสุดยอดเลยเอ็นแบบเอ็นมากเลยครับอันนี้เป็น map สุดท้ายก็แล้วกันนะครับผมก็ถ้าจบ map นี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะพูดจบอะไรไม่มากหรอกเดี๋ยวผมขอพูดตอนนี้เลยเลยแล้วกันนะครับถ้าใครอยากเล่นอีกนะครับผมก็อย่าลืมนะครับกดไลค์คลิปนี้ถึงพันไลค์นะครับผม โอเคนะทุกคนถ้าทุกคนอยากเล่นอีกนะครับแล้วถ้าแบบว่าใครชอบไม่ชอบก็อย่าลืมนะครับไลค์ด้วยนะครับถ้าไม่ชอบก็อย่าลืมติชมกันได้นะครับผมหรือไม่ก็แชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับผมโอเคผมพูดแล้วนะเดี๋ยวตอนจบจะไม่มีเวลาได้พูดเอานะครับ โอเคนะใครที่อยากเพื่อนๆมานะครับก็เพื่อนๆมาแล้วก็บอกชื่อมาด้วยนะครับเห็นมีคนบอกว่ามันเพื่อนมันได้แค่สองร้อยคนนะครับก็ใครเร็วเร็วมาก็อาจจะได้นะครับผมใครที่แบบว่า add มาเร็วแล้วก็อันนี้เร็วก็อาจจะได้แต่บางทีถ้าผมอาจจะไม่ได้รับทุกคนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับบางทีแบบเอออ่านชื่อไม่ครบหรืออ่านเม้นต์ไม่ครบอะไรประมาณเนี้ย โอ้อุกกาบาต อุกกาบาตครับต้องไปยืนบนหอคอยครับแน่นอน ต้องไปยืนบนหอคอยครับไม่มีทางโดนนะครับไม่มีทางโดนอุกกาบาตหรอกครับ <laughs> ไม่มีทางโดนอุกกาบาตนะครับแต่กูจะตกจากหอคอยเลยครับโอ้โห เพราะว่าแม่งสูงมากนะครับ ไปครับ โอ้ยยังไม่ใช่ทางว้าวว้าวว้าว เฮ้ย <laughs> เดินเดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปที่แบบ what the fuck what the, what the <laughs> ครั้งนี้พระเจ้าไม่ปราณี โอ้โหแบบว่าโดนอุกกาบาตนี่ทุ่มใส่หอคอยดูดิซีกในนี่หายไปหมดเลยครับสะพงสะพานเอ้ยไม่ใช่สะพงสะพานบันดงบันได หายไปหมดเลยนะครับไม่เหลือซากให้ผมแม้แต่นิดเดียวผมตายเลยครับ โอเคก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ถึง หนึ่งพัน นะครับถ้าใครชอบหรือถ้าใครมี map ที่แนะนำจะให้เล่นนะครับก็แนะนำมาได้นะครับหรือใครแบบว่าอยาก add เพื่อนก็ add มาได้นะครับโอ้หอคอยไปโคตรเยอะนะครับ โอ้โหใครที่แบบว่ามี map แล้วก็อยากเพิ่มเพื่อนก็ add มาได้ครับพิมพ์ชื่อที่บอกว่า add มาด้วยนะบางคนผมรับ add ไม่ได้ไม่รู้ทำไมไม่รู้ว่าคนที่ add มาเพื่อนเต็มหรือเปล่านะครับ ก็ผมอาจจะกดไม่รับนะครับบางทีมันขึ้นแบบว่าอะไร number back number max นะครับคือแบบว่าคนนั้นเพื่อนเต็มนะครับ โอเคนะ โอเคเดี๋ยวรอ map นี้จบครับโอเคนี่คือรายชื่อผู้รอดชีวิตนะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับหวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายครับผมจุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายครับบ๊ายบายเอ้ยมี เอฟ ซี พี่ปอด้วยโอ้โหสุดยอดขอบคุณครับขอบคุณครับเริ่มมีคนแบบว่า รู้จักผมในเกมนี้แล้วนะ <laughs> เย้ขอบคุณครับผมกระโดดกระโดด
あなたが最近体験した幸せは一体何ですか？恵まれすぎていて思い出せないかも。今ここにいること、息をしていること。